วันนี้เป็นเครื่องเคียงสไตล์เกาหลีนะคะ คัมจาบกกึม เดี๋ยวไปดูกันว่ามาทำออกมาหน้าตาจะเหมือนเขาไหม ของใครคะ อ๋อ วันนี้มีผู้ช่วยทำอาหารค่ะ ปลาแซลมอนค่ะ
มันค่ะ
ข้าวคลุกสาหร่ายหน้าปลาแซลมอนค่ะ มันฝรั่งหรือว่าคัมจาบกกึมของน้องเฮลีเสร็จแล้วค่ะไม่ได้ อันนี้อะไรคะลูก
ชมจี
น้ำซุปเต้าหู้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่ากินไหมคะ น้ำค่ะ
ยำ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 
อุ้ยเก่ง เทนจังจิเก้ยำยำยำ กรีดแบบนั้นน่ะคือคนไม่เก่งนะ เฮลีเก่ง เฮลีพูด เฮลียิ้ม แล้วก็เฮลีก็หัวเราะ ร้องไห้ได้ แต่กรีดแบบนั้นไม่ได้ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ เอาไม่สวยไหมคะ
มาช่วย
เก่งเก่งเก่งค่ะ จะกินอะไรคะ แครอท ลองพูดสิคะ
เคย
มันฝรั่ง
พลัง
คัมจา
จำใจ
บกกึม
ตกจัง
อร่อยจังเลย
อะไรจังเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ช้อนเฮลีอยู่ไหนคะ แล้วส้อมอยู่ไหนคะ แล้วทำไมไม่ใช้คะ อร่อยไหมคะ
ไม่อะไรเลย
อ้าวไม่อร่อย ออมม่าขอกินได้ไหมคะ ใจดีจังเลย
บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ